สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรที่แสนดีของอาจารย์ไก่ทุกๆท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับอาจารย์ไก่อีกแล้วนะคะ มาเจอกับอาจารย์ไก่ทีไรนะคะ ก็จะมีเรื่องราวดีๆนะคะ มีเคล็ดลับดีๆนะมาบอกเล่านะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ อาจารย์ไก่ก็จะมาบอกเคล็ดลับดีๆนะคะ เกี่ยวกับความสวยนะคะ แล้วก็ความรวยนะคะทำไมต้องพูดถึงสองหัวข้อนี้นะคะ ติดตามอาจารย์ไก่นะคะ จากคลิปที่แล้วอาจารย์ไก่ปล่อยออกไปนะคะ ก็คือเรื่องราวของการหาเงินในอากาศนะคะ ว่าเราจะหาเงินในอากาศนี้ได้ยังไงนะคะ ฝากติดตามนะคะแล้วก็ไปดูย้อนหลังได้นะคะ ว่าอาจารย์ไก่พูดถึงเรื่องราวการหาเงินในอากาศเนี่ยทำยังไงนะคะ วันนี้นะคะ อาจารย์ไก่ก็จะมาเล่าเรื่องราวของความสวยให้ฟังดีกว่า ความสวยนี่สามารถพัฒนาได้นะคะ อย่างตัวอาจารย์ไก่เองเนี่ยเป็นคนที่เกิดมาไม่สวยเลยค่ะ แต่วันนี้นะคะก็พัฒนาตัวเองให้สวยได้ แต่ความสวยนะคะ มันต้องใช้ความรวย หรือว่าต้องใช้ตังค์นะคะ วันนี้นะคะถ้าเราไม่มีตังค์นะคะ มันจะไม่สามารถพัฒนาตัวเองให้สวยได้ อาจจะสวยอยู่นะคะ แต่ว่าสวยไม่มากนะคะ วันนี้ถ้าเรารวย เรามีเงินแล้วเนี่ยนะคะเราสามารถเนรมิตความสวยเราได้นะคะ วันนี้นะคะขอนะคะ ขอให้ทุกท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ฟังให้ดีนะคะว่าความสวยนะคะกับความรวยเราสามารถพัฒนาได้นะคะ เอาง่ายๆวันนี้นะคะ อาจารย์ไก่นะคะ มาเจอความสวยนะคะ แล้วก็มาเจอความรวยพร้อมๆกันนะคะ แต่ว่าวันนี้ขอเล่าเรื่องความรวยก่อนนะคะ ว่าความรวยนะคะที่อาจารย์ไก่เจอเนี่ยมามาเจอยังไงนะคะ มาเจอตรงที่ว่าอาจารย์ไก่นะคะติดโควิด แล้วก็มาเจอแอปแอปหนึ่งนะคะ ก็แอป Youpik เรานี่แหละค่ะแอป Youpik นี่อยู่ในหมวดหมวดหนึ่งของ Lazada นะคะ อาจารย์ไก่นะคะ ยิ่งมั่นใจมากกว่านั้นก็คือ Lazada นะคะเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่อยู่แล้วนะคะ ที่เขาทำการตลาดมานานแล้วนะคะทำทำการตลาดเรื่องออนไลน์นะคะทำการตลาดตัวนี้มานานพอสมควรแล้วเราก็เป็นสมาชิกกับเขามาตั้งนานแล้ว แต่เราไม่เคยได้ตังค์คืนเลย แต่พออาจารย์ไก่มาลองศึกษาดูว่าแอป Youpik อยู่ในหมวดหมวดหนึ่งของ Lazada นะ แต่มันสามารถได้เงินคืนมาได้นะคะ อาจารย์ไก่นะคะก็สามารถหาเงินภายในช่วงระยะเวลาที่ว่าติดโควิดนี่นะคะนะสามารถหาเงินมาได้ แล้วก็เอาเงินนั้นนะคะมาพัฒนาความสวยของตัวเองนะคะ เห็นไหมคะว่าในการหาเงินมันมีหลายช่องทางมากๆเลยนะคะ วันนี้แล้วแต่ว่าใครจะเปิดใจเท่านั้นเอง แต่ตัวอาจารย์ไก่เนี่ยเปิดใจแล้วก็เจอแล้วด้วยนะคะว่าที่หาเงินที่จะทำให้อาจารย์ไก่รวยได้นะคะ แล้วพัฒนาตัวเองให้สวยเพิ่มมากขึ้นกว่านั้นได้นะคะ มีแล้วนะคะ วันนี้อาจารย์ไก่ก็เลยอยากจะมาบอกเล่าให้ฟังนะคะ แล้วก็ที่สำคัญช้อปปิ้งนะคะ ในมือถือไม่ต้องไปไหนด้วย สวยๆอยู่บ้านนะคะ แต่งตัวเนี่ยอยู่บ้านนะคะ แต่สามารถแต่งตัวสวยๆนะคะ แบบนี้ได้นะคะ วันนี้นะคะ ทุกท่านนะคะที่ยังไม่โหลดแอปมาไว้โหลดแอปมาไว้แล้วก็ลองศึกษาดูข้อมูลนะคะ คลิปหน้าอาจารย์ไก่จะมาเล่าให้ฟังใหม่นะคะ ว่าความสวยกับความรวยเนี่ยทำกันยังไงนะคะ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ